พี่น้องนี่มันสิอยู่แบบนี้นี่ นี่เป็นเส้นนี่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 อันนี้ละเขาเอิ้นว่าเครือเขาหลงเพิ่นน่ะ ผมมาเจอเครือเขาหลง นี่ เครือเขาหลงของเพิ่นอยู่นะครับ เครือเขาหลงมันสิเป็นพื้นที่ชื้นแฉะนะครับ เกิดการหมักหมมของใบไม้ใบตอก นี่ครับแล้วมันก็สิอยู่แบบนี้เครือเขาหลงครับ ผมก็สิเอานะครับ นี่ครับ เครือเขาหลงนี่ ผมก็สิเอานึงครับพี่น้องนี่นี่ มองหลายก็คือหลายครับ มองหน่อยก็คือหน่อย เพื่อผู้ติดตามหลงเข้ามาแล้วก็ มียอดผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านคือเพิ่นนะครับ เนาะนี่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  เอาละนี่ เต็มของแล้วไปครับพี่น้องเพิ่งออกจากป่ามานะครับ เกือบแม่นหลงป่าพี่น้อง ได้เครือเขาหลงเนี่ยซอยนะครับ ก็เลยบ่หลง <laughs> นี่ อันนี้นะครับ นี่ เครือเขาหลงเพิ่นว่าดีทั้งด้านพุทธคุณบ่ต้องปลุกเสกนะครับ เป็นของหายากนะครับ บ่ต้องปลุกเสกนะครับ พกไว้ติดตัวผู้สาวหลงนะครับ ผู้สาวหลง ค้าขายดีร่ำรวยนะครับ ครีเอเตอร์พกติดตัวไว้ สิเฮ็ดให้ มียอดผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ยอดวิวเป็นล้านวิวนะครับ เอานี่ละคือเครือเขาหลง เอาผู้ใดสนใจไปหาเองครับ ผมบ่มีขาย